คิดเรื่องต่อไปไม่ออก <laughs> อ่ะโอเคนะคะระหว่างนี้พี่ดาวกลับมาสู่ที่เดิมค่ะที่บอกว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
สุดพิเศษและก็สุดท้ายของเราวันนี้อืม
อ่า อ่า ท่านประธานค่ะอัญเชิญแขกรับเชิญมาให้เราหน่อยนะคะ บกมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรากันได้เลยค่ะพี่แขกจ้า
ต้องยืนนะน้องนุช
ต้องยืนนะคะยืนนะคะ
ต้องยืนต้อนรับเลยนะเชิญค่ะ
<laughs> เลยเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยพี่ทางโน้นก็ได้
ค่ะ
ค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะพี่ขา
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้โหแต่ว่ามีคนเข้าชมจาก100คนเป็นพันคนเลยอ่ะเพราะพี่แขกมา
โอ้โห เออพี่แขกนี่แฟนคลับเยอะนะจะบอกให้
แฟนคลับเยอะค่ะ
ว้าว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 มีคนกดว้าวมาด้วยนะคะมีคนกดว้าวมาด้วย
อ่า ต้องถามก่อนต้องถามเลยน้องนุชว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าอันดับแรกให้
ทำไมเลย
พี่แขกแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
อ๋อ
โอเคค่ะพี่
โอเคครับผม
พี่พูดเลยก็ได้
หลวงแขกนะครับเป็นอดีตที่ปรึกษาการขายแล้วก็หัวหน้าทีมขาย
อืม
บริษัทโตโยต้า เมืองตรังสาขาห้วยยอด วันนี้นะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ
อ๋อ
ก็
ไปทำอะไรเอ่ย
ไปทำกิจการส่วนตัว นะฮะ ก็คือที่บ้านเนี่ย แฟนเนี่ย ทำน้ำจิ้มขาย
โอ้เดี๋ยว
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยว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 ต้องขอเบรกก่อนเลยขอเคลียร์โต๊ะขอเคลียร์โต๊ะ
เดี๋ยวโต๊ะ
นี่
นั่นไง
มีของ
อ่ะ
โอ้โห
เอาพี่แขกถือไมค์ก็ได้ค่ะ
ไม่เสีย
วางตรงนี้ก็ได้
วางตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะ
อ่า เดี๋ยว
นั่นไง <laughs> อันนี้คือเอามาฝากใช่ไหมคะ
นี่ไง นี่ไง
อันนี้คือเอามาฝากใช่ไหม
ไม่พี่แขกบอกว่า
เอามาขาย
ไม่หรอกเดี๋ยวพี่แขกก็บอกว่าพี่แขกเอามาแล้วแกไม่เอากลับหรอก
<laughs> นี่
เอาแจกลูกค้าไปก็ได้
โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วน่ารัก
โอ้ยน่ารัก แจกลูกค้า
เออ
ไอ้แจกลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แจก
เออ
นี่อันนี้ต้องลองทานเลยนะอร่อยมากอยากจะบอกว่าอร่อยมาก
ลูก
น้ำจิ้ม
นี่ไงมีสองแบบด้วย
นี่
พี่แขกจัดการได้เลยก็คือว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะช่วยแชร์
อ่า
ในเฟซแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะแชร์ไปในเพจของน้ำจิ้มติ่มซำด้วยเพราะว่า
อืม
น้องนุชเนี่ย ไปช่วย
ค่ะ
ไปช่วยก็คือไปเป็น MC ให้กับเพจ
อ่า
ของน้ำจิ้มติ่มซำ
อ่
เมือง
จะได้
า
ตรัง
รู้ว่า MC มาจากไหน
เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวจะ ให้เจอว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยน้องนุช
อ่ะก่อนที่จะไปเป็น
ทำงานอะไร
MC น้ำจิ้มเนี่ยอ
เออ
ทำอาชีพอะไร
ยู่ตรงนี้นะคะ
<laughs> เออโอเค
น้องนุชอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะช่วยแชร์ออกไป
อ่า
เป็นเพจโตต้าเมืองตรัง่
อันนี้พี เขาขอกั้นไมค์หน่อยค่ะ กั้นไมค์อยู่บนโต๊ะพี่นุชนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะแชร์ให้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค โอเคน่ารักจริงๆ
โอเคนะครับ
โอเคอันนี้ก่อนอื่นเลยพี่แขกหลายหลายคนตอนนี้ผู้ชมอาจจะกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรแล้วพี่แขกออกจากทีมขายของโตโยต้าเมืองตรังของเราเนี่ยออกแล้วไปทำอะไร
อ่าฮะ
ค่ะ
อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่แขก
ครับ ก็ หลักๆนะครับก็คือผมก็จะ ทำเกี่ยวกับ ฝ่ายการตลาดนะครับแล้วก็การวางแผนในส่วนของ การตลาดออนไลน์
อืม
นะครับ
อ๋อขายออนไลน์ตอนนี้
ก็คือ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวน้ำจิ้มติ่มซำนะครับสูตรส้มเจื้องเป็นน้ำจิ้ม
จิ้มหมูกระทะ
สูตร เฉพาะนะครับของจังหวัดตรัง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย มันไม่มีวางขาย
อืม
นะครับตามร้านหรือว่าตามห้างนะครับ ในส่วนของ คนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนตรังหรือว่าเป็นคนใต้เนี่ย จะหาทานได้ ค่อนข้างยาก
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้ในส่วนของ ผมเองเนี่ยก็คือ ใช้ประสบการณ์เกี่ยวกับ งานขายนะครับ ซึ่ง เคยทำงานกับบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ
อ๋อพูดง่ายคือว่า
แล้วก็
พี่แขกก็คือออกไปทำธุรกิจเกี่ยวพูดง่ายๆคือว่าที่บ้านอ่ะ ทำขายน้ำจิ้มขายอยู่แล้วแต่พี่แขกก็คือได้ออกไปพัฒนาไปทำเกี่ยวกับ
ถูกต้องฮะ
PR การตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่ดังและขายดีอยู่แล้วก็จะขายดังดังแล้วก็ขายดี <laughs>
ขายดีขายดี
อ่าใช่ฮะ
ยิ่งขึ้นไปอีกอ่า
ใช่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 
ใช่ และชื่อนั้นนะคะพี่แขกก็คือโดยมีชื่อว่า
น้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรัง
น้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังนะคะหรือเราเรียกว่าน้ำจิ้มแม่เกดนั่นเอง
สูตรส้มเจื้อง น้ำจิ้มแม่เกดนะฮะใช่ใช่
ค่ะ
น้ำจิ้มแม่เกดนั่นเองนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ร่ำรวย
อืม
ใหญ่โตแล้วตอนนี้
ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> กิจการแบบ
แจกดีกว่าเดี๋ยวเราแจกน้ำจิ้มได้ไหมพี่แขก
อันนี้พี่แขกบอกแล้วนะว่าให้เรามาแจก
ได้ได้ได้
อ๋อให้เราแจกเลยขอบคุณ
เออ
ครับ
มากค่ะพี่แขกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะอย่าเพิ่งไปเมื่อกี้ขอบคุณที่เอาน้ำจิ้มมาให้
ครับ ครับ อ่าฮะอ่า
ไม่ยังไม่ให้ไปอย่าเพิ่งไป <laughs> เดี๋ยวนุชขอประกาศรางวัลนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่นุชบอกว่าเมื่อกี้ไม่รู้พี่แขกได้ตอบมาด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าไม่ได้ตอบ
อ๋อยังไม่ได้ตอบนะนุชบอกว่าร่วมสนุกโพสต์ แล้วก็เช็คอินนะคะของผู้โชคดีก็คือคุณลูกปัดนั่นเองนะคะคุณลูกปัดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะโอเค เอาอย่างนี้ในเมื่อพี่แขกแจกน้ำจิ้มงั้นรางวัลต่อไปขออนุญาตแจกเลยนะพี่แขกนะ
ได้ ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตแจกเลยนะก็คือว่า แจกเป็นน้ำจิ้มนี่แหละ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มติ่มซำอ่า
อ่า
อ่า เราแจกน้ำจิ้มหมูกระทะดีกว่าเออช่วงนี้ฝนตกเผื่อลูกค้า
อ่า หมูกระทะ
อ่าใช่ลูกค้าได้ไปแล้วปุ๊บทำหมูกระทะทานเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า แจกน้ำจิ้มหมูกระทะไปเลยนะคะขวดนี้โดยให้ทุกคนพิมพ์กันเข้ามาว่าโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกดโอ้โห โตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกด
สนับสนุนโดย
เลิศไหมล่ะ
อ่า
พิมพ์กันเข้ามาว่าโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกดทุกคนขายังแชร์กันได้อย่างต่อเนื่องและยังลุ้นของรางวัลกันอย่างต่อเนื่องนะคะพิมพ์กันเข้ามาว่าโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกด
ค่ะ นั่นเข้ากันเข้ากันดีนะ
โอเคนะเดี๋ยวนุชพิมพ์นำร่องให้เดี๋ยวนุชพิมพ์นำร่องให้
อ่าโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกดโอ้ยลูกค้าพิมพ์มาแล้ว
อ่า โตโยต้า
คุณอุมาพร โตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกด
เรียกได้ว่าพิมพ์เสร็จคัดลอกระวางคัดลอกระวาง <laughs> สู้ๆนะทุกคนนะ
อ่า
โตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกดนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้เลย
ลองเอาไปทานแล้วจะติดใจ
ใช่
อร่อยนะ
เดี๋ยวบอกว่าหลังจากนี้เราก็แบบน่าจะได้ใช้สักขวดนึงอะ <laughs> ได้ใช้วันนี้แหละนะคะ
ได้ใช้วันนี้แหละ ค่ะ อ้าวแล้วก็เดี๋ยวอยากรู้ว่า
โอเค
อ่า
พี่แขกตอนเนี้ยใช้รถอะไรอยู่
อ่า
ก็
อ๋อ
ก็ใช้รถโตโยต้านะครับ
ใช้รถโตโยต้านี่เอง
ก็ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่จะเลือกรถสักคันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมองในส่วนของ การใช้งานของเรา นะครับ
อืม
ซึ่งในส่วนของตัวผมเองเนี่ยนะครับก็คือใช้งานเนี่ย ภายในครอบครัว นะครับก็คือ มีสมาชิกในบ้านนะครับมีลูกมีเมียแล้วก็สามารถบรรทุกของได้ด้วย
ค่ะ
นะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ ถามว่ามันก็มีรถค่ายอื่นไหม นะครับมันก็มี
แต่ทำไมพี่ถึงเลือกโตโยต้า
คือหนึ่งเนี่ยนะครับ ในส่วนของ นอกจากว่าเราใช้งานแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีในส่วนของ การเกี่ยวกับอะไหล่ นะครับ
อ๋ออันนี้สำคัญเลย
คือหนึ่งเนี่ย ของโตโยต้าข้อดีนะครับก็คือ ศูนย์บริการเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะ
มีทั่วเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็
ค่ะ
อะไหล่เนี่ยนะครับนอกจากว่าในศูนย์แล้วเนี่ย ที่เป็นร้านทั่วไป
อ๋อ
อืม
นะครับ
ก็คือว่าตามอู่ข้างนอกก็มีเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
คือหาได้ใช่
หาง่าย
ถูกต้อง
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่แขกเหมือนว่ายังมีอู่เหมือนกันนะที่เขาเข้ามาสั่งอะไรจากที่โชว์รูมเราอ่ะ
ใช่ใช่จริง
ก็ยังมีและที่สำคัญคือนอกจากหาง่ายนะพี่แขกคือ
ๆราคา
เร็วด้วย
ราคาก็ไม่แพง
อ่า
คือเร็วคือเช่นคำว่าเวลาเราจะซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเคยไหมที่แบบว่าเราอะไรนานมาก
ด้วย ค่ะ เออใช่ใช่
รอเป็นเดือนรอเป็น2 เดือน3 เดือนแต่โตโยต้าเราไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามีอะไรที่รวดเร็วสั่งเร็วมาเร็ว
อ่า ใช่
และเราก็มีเยอะมีหลายสาขาอย่างครอบคลุมเหมือนที่พี่แขกว่าเลย
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
อืม
อะไหล่เสียเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งชุด
ค่ะ
นะครับในหนึ่งชุดเนี่ยมันอาจจะประกอบด้วยสัก3ชิ้น
อ๋อแง่งนั้นแง่งนี่หลายๆอย่าง
นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นของโตโยต้าเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุด
อืม
มัน
ราคามันก็จะไม่
แยกชิ้นย่อยได้
คือ
ราคามันก็จะแบบไม่ถ้าทางชุดอ่ะ
คือ คือมันเช่นมันอาจจะแบบทั้งชุดอะ
มันแพงอ่ะเออ
อ่า
50,000
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่มัน
มันแยกชิ้นได้
เออมันเสียแค่ตรงนั้นนิดเดียวอะ
อ๋อ
อ่า
เราไม่จำเป็นต้องจ่ายทั้ง50,000ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับคำว่า
เออ นี่แหละเนาะ
อ่า
โตโยต้า อะไรถูก
ค่ะ
คือ มันแยกชิ้นได้
อืม
อืม คือก็คือ
มัน ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุด นะครับอันนี้คือ
เนี่ยข้อดีคือคนที่พบหรือว่าประสบปัญหาอยู่อ่ะเขาจะเข้าใจเลยอ่า
อืม เออก็คือแบบส่วนใหญ่นะอันนี้นุชลองสังเกตดูนะคือที่เราเจอลูกค้าโตโยต้าส่วนใหญ่นะคือหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ใช้รถอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะใช้โตโยต้าแต่เหมือนคือเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์ใช้รถการใช้งานหลายๆอย่างอ่ะคือเพราะว่าการซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แค่ซื้อแล้วจบนะ
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าซื้อไปแล้วมันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องมันต้องซ่อมเพราะว่ารถอ่ะถ้าเราใช้ไปเป็น10
อ่า
20 ปีแน่นอนมันก็ต้องมีซ่อมบ้างถูกไหมเออซึ่งแน่นอนซึ่งการอย่างนั้นอ่ะมันจะอยู่
ใช่แล้วค่ะ
กับเราอ่ะหลังจากที่เราซื้อเสร็จอ่ะหลังจากป้ายแดงอ่ะอยู่ไปอีกยาวคือมันไม่ได้จบแค่ซื้อแล้วจบถูกไหมพี่ดาว
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เออซึ่งตัวนี้พี่แขกก็คือสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า อันเนี้ยคือเหตุผลหนึ่งเลยนะที่โตโยต้าเรามีดี
อ่า
อ่าฮะ
อืม
ศูนย์บริการก็อยู่ทั่ว
ใช่ครับ
ใช
ประเทศเลยแบบอ่ยู่ใกล้บ้านลูกค้าเลยอ่ะไม่ต้องไปกันไกลๆเหมือนในตัวเมืองอะไรแบบนี้อัน
อ่าใช่ครับ
อืม
นี้คือเหมือนอำเภอนี้เราก็มีอำเภอนั้นเราก็มีก็คือว่าลูกค้าสามารถเข้าศูนย์
อืม
อืม
ที่ใกล้ที่สุดได้ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
นั่นแหละครับหลักๆก็คือประมาณนั้น
อ่า
ค่ะ
นะครับ อันนี้เมื่อกี้พี่แชร์ ไปในเพจน้ำจิ้มด้วย
ของน้ำจิ้มด้วยน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เออ เออ
อ่า
โอเค
ครับลูกค้าที่อยู่ในเพจน้ำจิ้มติ่มซำนะครับ
ก็จะเห็นด้วย
เมืองตรัง นะครับแม่เกดนะฮะก็จะเห็นวันนี้นะครับวันนี้
ลูกค้าที่
น้องเกดไม่ได้มานะฮะ
อ๋อน้องเกดไม่ได้มา
ไม่ได้มาปกติ
ก็คือบัดดี้ของนุชไงบัดดี้ของนุชไง
น้องเกดจะไลฟ์สดคู่กับ
MC โน้ต
คู่กับ MC
พี่นุช
ค่ะ
พี่นุช
นะฮะ
คือน้องเกดอะสุดยอดมากเลยนะตอนที่กล้องยังไม่เริ่มอะเรียกน้านุชนะน้านุชน้านุชพอกล้องกดปุ๊บพี่นุช
อ่า โอ้โห
อ่าครับ
<laughs> น่ารักมาก
เกมเลยนะ
วันนี้ก็เลยแชร์ว่า
อ่า
ว่าเนี่ยว่านอกจากว่าพี่นุชไปช่วย
อ่าค่ะ
ไลฟ์สดในเพจน้ำจิ้มนะครับวันนี้พี่นุชนะครับ
อืม ได้ดูอาชีพ
จริงๆแล้วเนี่ย อาชีพหลักนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าเมืองตรัง
อยู่ที่นี่นี่เอง
ที่สาขาห้วยยอดนะคะ
ฝากเบอร์โทรได้นะครับเผื่อลูกค้าในเพจ
โอ้ยพี่ดาวในไหนแขกรับเชิญเราเปิดขนาดนี้เราขอฝากเบอร์หน่อยนะคะ
ชมอยู่ นะฮะ ฝากเบอร์โทรได้นะครับ
เบอร์โทรของน้องนุ่นก็คือ 0931592546 นะเดี๋ยวพิมพ์ไปให้เดี๋ยวพิมพ์ไปให้อ๋อขอโอกาสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับ คือลูกค้าในเพจน้ำจิ้มเนี่ย จะเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
ร้านติ่มซำซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในส่วนของ
อ่า
รถ เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับลูกค้าก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับเผื่อว่า
เนาะ ให้เห็นถึงคุณค่าของ
ท่านมี
โตโยต้าของเรา
โครงการที่จะ ออกรถมาใช้งานเพิ่มเติมสักหนึ่งคันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ นอกจากว่า ซื้อน้ำจิ้มแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ให้น้องนุชเนี่ยนะครับหรือว่าน้องดาวนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
บริการท่านได้นะครับยังไงก็
ค่ะ
อืม
น้องนุชก็ฝากเบอร์โทรเอาไว้นะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
โอเคถ้ายังไงวันนี้เราก็ขอบคุณพี่แขกมากเลยเนาะที่
อ่า จะให้พี่แขกฝากเกี่ยวกับกิจการน้ำจิ้ม
เออใช่ใช่สุดท้ายนี้ก็ลองฝากเกี่ยวกับกิจการดูแล้วกันค่ะ
อ่า อยู่ตรงไหนอะไรยังไงสั่งได้ยังไง
เออใช่ อยู่ตรงไหนสั่งได้จากช่องทางไหนบ้างมีกี่รสชาติอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
โอเคครับก็ปัจจุบันนะครับน้ำจิ้มของแม่เกดนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มติ่มซำ
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง
อืม
ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดในเพจน้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังสูตรส้มเจื้องได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ดูแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ห้วยยอดบริเวณใกล้ๆแถวนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้า Google Map นะครับพิมพ์น้ำจิ้มติ่มซำแม่เกดนะฮะ
อืม
ก็จะมีแผนที่นะครับ location เนี่ยนำทางไปที่บ้านแม่เกดได้เลย
คือสามารถ search ได้ในแพลตฟอร์มต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นFacebook
ถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
Shopee
Facebook ก็จะเป็นเพจนะครับเพจน้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังสูตรส้มเจื้องนะครับ
อืม
อ่า
แล้วก็มีGoogle Site นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ maeked.com
อื
นะครับแล้วก็
ม
มีแพลตฟอร์มออนไลน์นะฮะในร้านค้าของแอปพลิเคชัน
หลายช่องทางมาก
Shopee นะครับก็คือร้านน้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังนะครับก็สามารถที่จะเข้ามา
อืม
ไปดูรายละเอียดในช่องทางต่างๆได้
คือหาง่าย
หรื
อืม
อนะครับหรือ add ไลน์เบอร์โทรแม่เกดนะครับ 096 798 7110 นะครับตรงนี้ก็สามารถ
อืม อืม
add ไลน์
อ๋อก็คือว่าหลายช่องทางมากเกี่ยว
เข้าไปคุยรายละเอียดได้
อ๋อพี่แขกได้ข่าวว่าขึ้นห้างแล้วเหมือนกันนี่ขายอยู่ในห้างไหนบ้างตอนนี้
กับ
ตอนนี้ห้าง drop เอาไว้ก่อนนะครับเราก็จะขายในส่วนของเน้น
อืม เน้นออนไลน์เป็นหลักนะคะ
ออนไลน์มากกว่า ใช่ครับเน้นออนไลน์มากกว่าเพราะว่า
โอเค
จะได้ของที่ใหม่สดนะครับแล้วก็ ผลิตวันต่อวัน
อ๋อเอาอย่างนี้ละกันเมื่อตะกี้นุชบอกว่ามีประกาศรางวัลไปน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะได้กับคุณลูกว่านะคะคุณลูกว่านะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะยินดีด้วย
ครับ
คุณลูกว่า
โอเคครับยินดีด้วย
แต่นุชขอแจก อีกขวดหนึ่งพี่แขกอันนี้ยินดีกับคุณลูกว่าด้วยนะคะ อีกขวดหนึ่งเป็นน้ำจิ้มติ่มซำเป็นน้ำจิ้มติ่มซำนะคะก็คือขอแจกอีกหนึ่งรางวัลสามารถพิมพ์กันเข้ามาต่อได้นะคะคำว่าโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกด
น้ำจิ้มนี้ก็คือว่าให้แม่เกดดูแลแต่ถ้าเรื่องรถก็คือว่าต้อง
เออ โต ให้โตโยต้าดูแล
ให้พี่โตต้าสาขาห้วยยอดนะคะ
ใช่ขอแจกอีกหนึ่งรางวัลนะคะขอแจกอีกหนึ่งรางวัลยังพิมพ์กันเข้ามาได้ต่อเนื่องนะคะมีลูกค้านะคะคุณณรินทร์พี่แขกบอกว่าอยากได้น้ำจิ้มหมูกระทะครับ
ค่ะ
คุณนรินทร์ขา
ต้องซื้อรถไหม
สามารถ
ต้องซื้อรถก่อนไหม
ต้องซื้อรถก่อนไหม <laughs> สงสารลูกค้า จะได้น้ำจิ้มสักขวดต้องซื้อรถก่อน
เอาไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
<laughs>
อ๋อเข้าร่วมสนุกกันเข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวจะแจกอีกขวดนึง
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ยังพิมพ์กันเข้ามาได้ต่อเนื่องนะคะโตโยต้าน้ำจิ้มแม่เกดภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ได้หมดเลยนะคะแจกสูตรน้ำจิ้มติ่มซำไปอีกขวดนึง
ค่ะ อ่า
แจกอีกขวดนึงนะคะโอเค
ไม่อีกขวดนึงอ่ะเดี๋ยวเราต้องเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกินหมูกระทะกัน
อ๋อ ไม่ต้องกลัวอันนี้แจกลูกค้าก่อนพี่แขกยังมีเยอะ
อ๋อ ใช่เหรอโอเคได้ได้ก็ได้ค่ะแจกได้
จะ มีการร่วมกินกันแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่บอกว่าเราพูดอยู่
แจกนะคะแจกแจก
อยากกินเองด้วย <laughs> เหมือนกับที่คุณนรินทร์บอกเลยนะคะโอเคพี่แขกขอย้ำอีกทีคุณนรินทร์บอกว่าถ้าแบบอยากได้น้ำจิ้มต้องคือทางไหนนะคือ1
ค่ะ
Shopee ใช่ไหมพี่แขกหนึ่งก็คือ Shopee
Shopee ครับ
แล้วก็2ก็คือไปที่เพจ Facebook ค้นหาคำว่า
น้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังสูตรส้มเจือง
น้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังสูตรส้มเจืองนะคะคุณ
สูตรส้มเจืองนะคะ
ครับ
นรินทร์คุณนรินทร์หาได้เลยหรือว่าถ้าคุณนรินทร์หาไม่เจอทักแชทมาเราเดี๋ยวเราบอกให้ได้นะ
อ่า
ทักแชทเหรอ
คะ ทักแชท
ทักแชท
ทักแชททักแชท
ทักแชท
อ่า
<laughs> ว่าคุณเตเก
ง่ายๆเลยทักแชท
ทักแชทนะคะคุณนรินทร์ได้เลยได้เลย
ทักแชทนะคะ
ระหว่างนี้นะคะคุณนรินทร์อีกหนึ่งทางคือพิมพ์กันเข้ามาได้ค่ะโตโยต้า
อ่า
น้ำจิ้มแม่เกด <laughs> ยังแจกอยู่อีกหนึ่งรางวัล โอเค
หรือไม่หรือไม่อยากได้น้ำจิ้มมาซื้อรถกับเราเราก็แถมน้ำจิ้มให้ได้นะอ๋อ
ได้ เหมือนกัน <laughs> ต้องทำขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ดีสิ ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่แขกมากเลย
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวพี่ดาวอย่าเพิ่งให้พี่แขกไปให้ของที่ระลึกก่อน
ะ อ๋อ
ของที่ระลึก
ให้ของที่ระลึกก่อน
ลูกโป่งไม่เอาลูกโป่ง
ไม่เอาลูกโป่งเหรอ
ให้ ให้พี่แขกเลือกอ่ะให้พี่แขกเลือก
เอา
โอ้อันนี้ดีกว่าพี่แขก
ผ้านวม
จะได้เอาไปใช้ด้วยนี่
มีผ้านวมกับพัดลมไหมพี่แขกเลือกพี่แขกเอาผ้านวมก่อนแล้วกันโอเค
นี่น่ารัก
ได้พี่ดาวมอบเลย
โอเคครับ
ยื นก่อนก็ได้ค่ะเผื่อจะได้ถ่ายรูปสวยๆอะไรประมาณนี้นะ
ครับครับโอเค
โอเค
ให้กันผ่านไลฟ์เลยนะเรา
เราถ่ายกันผ่านไลฟ์เลย
เพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะขอคืนนะคะ
ไอ้จริงๆไอ้จริงๆ
เอาให้จริงๆใช่ไหมโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่แขกนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่ดาวหลบหน่อยพี่แขกออกไม่จุทางนั้น
ค่ะ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โห เชิญค่ะอืม
เรียกว่าน่ารักมากเลยนะคะเอามาแจกเรามาให้เรากินด้วยนะคะน่ารักมากเลย
ค่ะ วันนี้ก็ได้ ได้ไปเยอะก็คือว่าได้ชมรถแต่งได้แจกที่สำคัญได้แจกของรางวัลให้